มาเด้อครับบาดนี้แดดเริ่มร่มตกกันได้อครับสิให้เบิ่งอย่าของเนาะบาดเนาะว่างันบ่ได้เบิ่งอย่าของ บาดนี้เบิ่งอย่าของเบิ่งเนาะ <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนเนาะ มาครับบาดนี้ฟ้ามวน <laughs> แดดลมร่มตกเนาะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศ ฟ้อนพระเวทเฮาเนาะ <laughs> มีหลายนะครับ มีหลายรุ่นเลยครับ พี่มีหลายรุ่นหลาย แบบนะครับสำหรับม่วนมื้อนี้ก็สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเนาะครับ เป็นจังไดครับม่วนบ่ บ้านน้อยก็ม่วนน้อย ม่วนน้อยก็ม่วนน้อยเนาะครับ มาเอาบุญนำกันเด้อครับ บุญบ้านหนองขอนเฮาเนาะครับเนาะม่วนๆนำกัน มาครับมายังทันอยู่เด้อครับตอนนี้ <laughs> มาเด้อครับ มาบุญนำกันเนาะน้องขอนเฮา <laughs> มาครับมากำลังสิฮอดเครื่องทางแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ม่วนเลยครับว่าบ้านเฮาบ่ม่วนก็จักสิไปม่วนจังไดเนาะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเชิญเด้อครับ มาม่วนนำกันกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเนาะครับ มาเด้อครับ ขอเชิญมาบุญม่วนบุญนำกันเนาะครับเนาะ นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนครเฮาเนาะครับมา ใกล้สิฮอด วัดแล้วเนาะครับ ไปมา ย่างไปเรื่อยๆเนาะเฮาเนาะ เฮามาตั้งลำสิตั้งสิแวะเข้าวัดแต่ได้นี่ <laughs> นี่ล่ะครับชีวิต แต่ละมื้อของบ่าวละคันมีงานมีการจังซี่ก็ สิได้มาม่วนนำพ่อแม่พี่น้องเนาะครับก็คือเก่าคือหลังล่ะครับ การม่วนการเล่นนำกันมันก็เป็นการสร้างความสามัคคีนำกันเนาะครับสำหรับในหมู่ชุมชน มันก็บ่มีคนเฮาถ้าบ่มีความสามัคคีแล้วมันก็เฮ็ดหยังกันบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ หันหน้าเข้าแบบว่าหากันบ่ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความระหวาดระแวงเนาะครับ อยู่ให้มันแบบม่วนๆจังซี่เนาะครับนี่เห็นบ่นี่ ม่วนเด้ <laughs> ไผว่าบ่ม่วนแบบนี้บ่าวลาว่าม่วนอยู่เด้ครับเนาะ มันจังบ่ได้หวาดระแวง ใกล้แล้วเด้อครับ เดินทางมาใกล้แล้ว ขึ้นมาฮอดเป้าหมายแล้วเด้อครับสำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็นำทางตลอดตามถนนหนทางเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเฮาทุกคนเนาะครับ มาบุญ พระเวทนำกันในปีนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้เรียนหนังสือก็ให้จบสูงๆเด้อครับน้องลา ขอเชิญนะครับ มาม่วนนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาบ้านเฮาบุญพระเวทปีละเทื่อเนาะครับ ปีละครั้ง เมื่อยบ่แม่ใหญ่คือนั่งแจบแต่เย็นดีบ่ ว่า อยู่ดีมีแห้งเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ มาเด้อครับบ่าวลาสิพายาง ตามถนนหนทางออกมาว่าพุ่นตะเวนกำลังสิตกดินครับ เห็นบ่พูนตะเวนกำลังสิตกดินเลย